นี่ครูพลอยจะเปิด upstairs brain กับ downstairs brain ให้ดู คุณแม่ไป search ในอินเทอร์เน็ตก็ได้ มันมีบอกนะคะว่าแต่ละส่วน ของสมองลูกเนี่ย มันทำงานยังไง มันมีหน้าที่อะไร หลักๆจะบอกหน้าที่มากกว่า หน้าที่ของสมองแต่ละส่วน แต่เขาจะไม่ได้บอกหรอกว่า จะกระตุ้น คือเว็บส่วนมากเนี่ยที่ครูพลอยเจอ ครูพลอยไปทำการบ้านแล้วก็เจอเว็บหลายเว็บ ที่พูดถึงหน้าที่ของสมองแต่ละส่วน แต่ส่วนมากเนี่ยเขาจะไม่ได้บอกเชิงลึกว่าสมองแต่ละส่วนเนี่ย มันทำงานยังไง หรือว่าจะกระตุ้นยังไง โดยเฉพาะศิลปะเนี่ยแทบไม่มีเลย ว่าน้องขาดทักษะด้านศิลปะ หรือน้องอยากต่อยอดด้านศิลปะ แต่ว่าติดขัดเนี่ยจะไปกระตุ้นสมองด้านไหนอะไรยังไง ไม่มี ไม่ได้บอกไว้ นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณแม่ลองไป search ดูคร่าวๆ ถึงบทนี้เป็นบทที่ มีเนื้อหาใจความสำคัญที่ดีมากครูพลอยต้องบอกตามตรง เพราะว่า ครูพลอยไม่เคย พูดถึงสมองทั้ง4ส่วน ให้ใครฟัง นะคะ เพราะว่ามันเป็นการบำบัด ด้วยศิลปะเชิงลึก โดยการที่เราเข้าไปวิเคราะห์หน้าที่ของสมองแต่ละส่วน และเราเนี่ย พยายามจะ connect สมองทั้ง4ส่วนนั้นเนี่ยให้ทำงานพร้อมกันในการทำงานศิลปะหนึ่งอย่าง เพราะฉะนั้นเนี่ย อันเนี้ยความรู้อันเนี้ยครูพลอยเอาไว้ใช้ การออกแบบกิจกรรม ที่สตูดิโอนะคะ ถ้าผู้ปกครองท่านไหนที่ เคยมาเรียนที่สตูดิโอของครูพลอยอ่ะจะทราบเลยว่ากิจกรรมที่เนี่ยไม่เหมือนที่อื่นนะคะ ไม่เหมือนที่อื่น เพราะว่าเรายึดหลักศิลปะแบบ process art แล้วก็พัฒนาการเด็กก็คือพัฒนาการเรื่องสมองนี่แหละ เข้ามามีส่วนร่วมด้วยกัน เพื่อน้องเนี่ย จะใช้สมองทั้ง4ส่วนเนี่ยทำงานพร้อมกันภายในการทำงาน1ครั้งนะคะ หรือว่า1ผลงานน้องจะใช้สมอง4ส่วนหมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ปกครองที่มาเรียนที่เนี่ยเขาก็จะทราบว่าที่เนี่ยศิลปะผลงานไม่เหมือนใคร ขั้นตอนแปลก <laughs> ขั้นตอนแปลก อุปกรณ์แปลก แล้วก็มีวิธีการสอนที่น่าสนใจ นะคะ ก็จะเป็นเอกลักษณ์การสอนที่สตูดิโอของครูพลอย เพราะว่าเรามีเรื่องความรู้พวกนี้ ครูพลอยบอกตามตรงว่า จริงๆเนี่ยวิชาศิลปะ ควรเป็นวิชาที่ ให้ความสนใจนะ ควรจะผู้คน ที่ในโรงเรียนเนี่ยควรจะให้ความสำคัญกับวิชาศิลปะมาก แต่ในทางกลับกันเนี่ยสังคมไทยอ่ะไม่ได้ให้ความสำคัญกับศิลปะเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าครูพลอยว่าเขาไม่เข้าใจเกี่ยวกับการทำงานของเด็ก หรือว่าการเชื่อมต่อหน้าที่ของสมองแต่ละส่วนของเด็กว่าเฮ้ยศิลปะ มันเชื่อมต่อสมองน้องได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอ มันเป็น connection น่ะคุณแม่ มันเป็นเครือข่ายความคิด มันเป็นเครือข่ายการแก้ปัญหา มันเป็นเครือข่ายการตัดสินใจ มันเป็นเครือข่ายการฝึกฝนต่างๆ ที่แบบ มันไปเรื่อยอ่ะ มันไปเรื่อยๆ มันไปเรื่อยๆ มันไม่มีการหยุด มันไม่มีการ left out อ่ะ มันเชื่อมต่อกันหมดอ่ะ จะให้พูดเป็นวันๆวันๆเนี้ย มันก็ไปได้หมดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าทิ้งงานศิลปะนะคะ เป็นศิลปะนี่มีประโยชน์อย่างมากต่อการพัฒนาลูก ไม่ว่าจะเป็นการดำรงชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้วิชาอื่นๆก็ตาม ศิลปะเนี่ยจะเป็นตัว trigger จะเป็นตัว trigger สมองทั้ง 4 ด้าน เพื่อให้น้องเนี่ยต่อยอดทักษะอื่นๆไปได้อีกเยอะแยะเลยค่ะ นะคะ เพราะฉะนั้นจำอันนี้ไว้ จำกระดานอันนี้ไว้ กระดานอันเนี้ยสุดยอดเลยจะบอกให้ อ่ะ ต่อมา หลังจากที่เรา เรียนรู้เรื่อง หน้าที่ของสมองแต่ละส่วนละ ครูพลอยจะ move on ไปที่ รูปทรงนะคะ ครูพลอยจะ move ไปที่รูปทรง เดี๋ยวจะเปิดอันนี้ให้ดูคร่าวๆ โอเค เรามาดูหน้าต่างอันนี้กัน ด้านบนซ้ายมือเป็นรูปเลขาคณิตแบบ 3 มิติกับ 2 มิติ นะคะ อันนี้น่าจะเป็นตัวอย่างข้อสอบประมาณ ซ้ายมือนะคะ ซ้ายมือบนน่าจะเป็นประมาณป.2 ป.3 นะ คิดว่าป.2 และป.3 แต่ว่าพอขึ้นมาป.6 เนี่ย มันก็จะเป็นการทำข้อสอบแบบรูปคลี่ รูปคลี่ แปลว่าอะไร รูปคลี่หมายความว่า สมมุติว่ารูปทรงอันเนี้ย สี่เหลี่ยมจัตุรัส หรือคิวบ์เนี่ย คิวบ์ เวลากางออกมาแล้วเนี่ย มันออกมาเป็นลักษณะ หน้าตายังไง นะคะ